Radio contact with the outside.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูของรางวัลที่เราจะได้ในวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง นี้เนาะก็จะเป็นปีใหม่ใช่ไหมล่ะซึ่งของรางวัลที่ จี เอ็ม จะแจกเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆเนี่ยผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เปิดมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นการันตีเรื่องความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆนะก็สามารถ search ไปใน Facebook ว่า P O W E R P A Y หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ และยังสามารถ add ไลน์ PowerPay ได้เลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลช่วงปีใหม่กันเลยดีกว่า ทุกคนสามารถมาดูได้ตรงที่ประกาศนั่นเอง โดยในประกาศครับของรางวัลปีใหม่เราจะได้ตั๋วเป็น สิบ ใบครับ แต่จะเป็นในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม นะ รวมแล้วมันเป็น สิบ ใบเขาน่าจะมีการแบบให้วันละ ห้า วันละ สอง อะไรประมาณนี้เนาะ เอาเป็นว่ามันจะได้รวมๆแล้วเนี่ยสิบ ใบครับ อ่า มันก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะ อันนี้ก็คือตั๋วที่เราจะได้ สิบ ใบแล้วใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นแสงเทพสมุทรครับ โดยเจ้าตัวแสงเทพสมุทรเนี่ย ถ้าผมอธิบายแบบง่ายๆเนาะให้ทุกคนเข้าใจ มันคือบัตรคูณสองครับ ซึ่งบัตรคูณสองตัวนี้จะถูกคิดแยกกับบัตร drop ทวีคูณ เราไม่จำเป็นต้องกดบัตรคูณสองนะ เพียงแค่ว่าถึงวันที่หนึ่งปุ๊บ มันจะขึ้นสัญลักษณ์แสงเทพสมุทรให้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาวันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สอง มันก็จะมีการ drop ทวีคูณ และเป็นความโชคดีของเราเหลือเกินนะ ซึ่งวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองเนี่ยมันดันเป็นวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ โดยตามปกติแล้วเนี่ยเราจะกดบัตรคูณสองในวันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นคูณสามครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าเกิดว่าเรามีกระเป๋าดาวแดงนะที่เราเอาไอเทมชิ้นนั้น ก็จะเป็นคูณสี่ไปเลย โอ้โห บอกเลยว่าใครที่อยากจะหาวงแหวนหากระดูกวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าโคตรดีครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ แสงเทพสมุทรเนี่ยจะทำการคิดแยกกับบัตร drop ทวีคูณของเรานะ เพราะฉะนั้นเราสามารถกดบัตร drop ทวีคูณของเรา มันจะไม่มีการบวกเวลาครับ เพราะว่าเงื่อนไขเขาก็บอกอยู่นะว่าจะมีการคิดแยกกับบัตร drop ทวีคูณของเรา บอกเลยว่าโอ้โห คูณกันยับยับครับอาทิตย์นี้ แต่ผมก็เสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะ ช่วงวันพุธที่แล้วผมไม่ได้ดองสิทธิ์เรื่องของการตีกระดูกใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่คิดว่าแสงเทพสมุทรเนี่ยมันจะมาโผล่ในวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สอง บอกเลยว่าตีกระดูกได้ทั้งวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ครับ และพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัลปีใหม่โดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรนะ อันนี้เราได้เลย แล้วก็เรื่องกิจกรรมเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีนะว่าปีใหม่นี้จะมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you on my way fuck you bitch ว่า three four กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง